แล้วมันก็เสียอารมณ์แต่ว่า
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะ
เราก็ไม่พูดมันก็ไม่มีเรื่อง
มา
คนมันพูดเนี่ยมันก็น่ารำคาญ
ดูนะคะนี่ค่ะ สติ๊ก แป้งค่ะ
บ้านเรามันไกลเนี่ย
เฮียเป้าเฮียเป้าก็ไม่
กว่าจะเดิน
พอก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายดูนะคะเดี๋ยวดูให้ดูสีแป้งค่ะ
ออก ตั้งแต่วันนั้นเฮียเป้าก็ไม่ออกบอก ต่อไปนี้ฉันจะไม่ออกไปแล้ว
แล้วถ้าเป็นของเรา
ฉันจะไม่วิ่งแล้ว
เออเออ
ที่ที่พี่พงษ์ไปโบยตอนนั้นอะ
เฮ้ยแต่ก็จะเห็นเดินออกแทบทุกวัน
ไม่รู้อะ
นี่ค่ะสีแป้ง
เออวันนั้นเขาพูดอะ
อืม
นี่ค่ะดูนะ
ต่อไปนี้ฉันจะไม่ออกแล้ว
แล้วก็ไม่เป็นไรมันเดินแล้วก็ออก
เออ คือ
ไม่ออกมันก็กดอยู่นั่นแหละ
คือถ้าออกไปถ้าออกไปแล้วที่พี่พงษ์บอกออกไปแล้วแล้วพอพูดก็ไม่ต้องออก
เออ
เออบอกต่อไปนี้ฉันไม่ไปแล้ว
ก็ดี จริงๆนะ
นี่ค่ะร้อนมากนะคะสวยไหมคะ
แล้วออกไปก็รับเข้ามาไม่เห็นจะเป็นไร
ตายหายยิ่งเป็นของยายนุชเนี่ยโอ้โห
เออ
อะไรไม่รู้บ้าชิบหาย
ไม่มีใครรับ
แล้วของเขาเนี่ยที่มาแฝนในบ้านเห็นไหมแล้วก็เห็นคนนั้นก็หิ้วคนนี้ก็หิ้วก็อย่างเราผ่านมาเราจะไม่หิ้วเหรอ
เออ เออ เออ
เขากองไว้ตรงนั้นนะเขาแฝนนะวันนั้นใครหิ้วมาไอ้เล็กไอ้เหลียวอะไรเงี้ย ใครเห็นเขาก็ต้องหิ้วทั้งนั้น
เอ 子供じゃこママ
บอกว่าแล้วของกระเป๋ามา ของฉันมีอะไรเขาที่พูดเงี้ยว่าเขาเถียงว่า
どうも子供じゃこ
เออ
ฉันมีอะไรอะไร
ママ
เขา
มีอะไรเห็นมาแฝนทุกวันทุกวัน
เออ
อ้าว
ชื่อสกุณีอ่ะ
เออ
ก็เขาถือว่าไอ้พวกนี้สั่งไงอ่า
ขอบคุณค่ะ